สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม The Gray Channel วันนี้ก็จะมาเล่น Blox fruits EP 2กันนะ
ใช่นะครับมา แล้วพวกเราตอนนี้พวกเรากำลังจะไปเกาะลาวานะ
ผมเคยทำคลิป Blox fruits EP 1นะฮะ ใครชอบก็ไปดูกันได้นะ โอเค
ตอนนี้นะครับ พวกเรากำลังจะไปเกาะลาวานะครับ ไป
ตอนนี้ผมก็อยู่กับเด็กกระโปรง 3คนนะ
ข้าจะขับเรือ
ข้าขอตั้งชื่อว่ากลุ่มโจรสลัด กลุ่มโจรสลัดสีเทาแล้วกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ไปถึงเกาะเสร็จแล้วนะครับ
ทุกคนลง
ได้เลย กลุ่มโจรสลัดสีเทากำลังพุ่งเข้าไปข้างหน้าแล้วอยู่กับ
เดี๋ยวพี่ ไปยัง
อาคาอินุ
ก็ดูขึ้นไปไม่ถึงวะ ตอนที่เขาถามด้วย แล้วขอไปตีแล้วขอไปรับเฟส
ไม่มีคนมาตีใช่ป่ะ
ตอน
คลิปอยู่
อ่ะแล้วให้ล่าฝาข้าวหัวก็ได้ เย้ไป
ไม่เอาละ
วิกปะไปที่อื่นกัน ไปไหนเรือเราตอนเนี้ย
ตอนนี้พวกผมก็ล้มเหลวแล้ว
กำลัง
แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนออกไปแล้วตอนนั้น2คน
ได้เวลาแล้วทุกคนที่พวกเราจะขึ้นเรือไป
ไม่ได้ฟาร์มเลย คนนี้เนี่ยกากจริง
ขึ้นแล้ว
ๆมืด
เราใช้แค่3ท่ามันก็ตายแล้วนี่เหลืออีกแค่3เองรีบตี มันตีเรา
แต่ลูกสมุนมันตามข้ามาวะ
เองขึ้นพรุ่งนี้เองไม่ต้องรู้สึกเองเล่นแค่พรุ่งนี้เราไม่ต้องให้เองนี่
เอ็งเลือดเยอะไหมใช่เอ็งเลือดน้อยอยู่
สุดๆละ 760น่ะ
ก็
เลือดเอ็งดูเลือดมันเหลือแค่นิดเดียวอะ
ดูท่าใหม่นะ ท่าใหม่เป็นท่านี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้กับพี่พวงบนในการในวันนี้นะครับ ถ้าคนนั้นก็แค่นี้นะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง The Gray Channel